คุณแอร์นะครับอายุ 31 ปีนะครับผมจังหวัดชลบุรีนี่เองนะอยากทราบมาเกี่ยวกับเรื่องของแฟน จะได้งานทำ อยากทราบว่าเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่แฟนจะได้งานทำเนาะแล้วก็สภาพคล่องการเงินจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับผม ทีนี้ผมก็ สอบถามข้อมูลคุณแอร์กลับไป ว่าสามีคุณแอร์เนี่ยอายุเท่าไหร่แฟนของคุณแอร์เนี่ยอายุเท่าไหร่นะคุณแอร์ตอบมาว่าอายุ 48 ปีนะครับแล้วก็เหตุผลของการออกจากงานคุณแอร์ก็แจ้งมาว่าเกิดจากการที่โรงงานเก่าเนี่ยปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้โดยรวมแล้วแปลว่า แฟนของคุณแอร์ก็น่าจะหยุดงานมาค่อนข้างที่จะนานนะแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านพ้นโควิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วถ้าตอนนี้ยังไม่มีงานทำอยู่แปลว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรบางอย่างเนาะ ตามไพ่โดยรวมเนี่ย keyword สำคัญคือใบนี้เลยนะครับภาพนี้เป็นเรื่องของสภาพของจิตใจที่ ยังย่ำแย่ผมขอพูดอย่างนี้ขาดกำลังใจขาดความ มุ่งมั่นไฟตอนนี้หายไปเลย เนื่องจากแฟนของ คุณแอร์เนี่ยอายุอาจจะเยอะแล้วนะ ในระดับนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสได้งานนะครับแต่เนื่องจากอายุประมาณนี้ ในเรื่องของการหางาน ก็อาจจะยิ่งถ้าเกิดเราเข้าคาดหวังหรือคุณแอร์คาดหวังว่าจะต้องได้มาตรฐานเก่านะในเรื่องของตำแหน่งงานเดิมๆหรือว่ารายได้ในจำนวนเท่าเดิมเนี่ยเป็นไปได้ยากมากบอกเลยเพราะฉะนั้น keyword สำคัญตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ยกระดับจิตใจตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อน ตอนนี้ภาพมันขึ้นเหรียญก็จริงนะแต่เป็นเหรียญที่เราเองจะต้อง คือหางานอะไรที่มันเป็นเหรียญเล็กๆต้องบอกงี้ก่อนนะหางานอะไรก็ได้ทำไปก่อน สมมุตินะก่อนอันเนี้ยแฟนของคุณแอร์เป็นหัวหน้างานอะไรบางอย่างถ้าตอนนี้จะต้องกลับกลายเป็นลูกจ้างเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกน้องคนก็ต้องยอมนะณเวลาเนี้ยอะไรก็ได้ยกจิตใจตรงนี้ให้มันฟื้นฟูขึ้นมาให้ได้ก่อน ผมกลัวอย่างหนึ่ง <laughs> ตามไพ่นี่คือ Queen of Swords นะคือเขาเรียกเราไปผมกลัวเรื่องเดียวเรื่องการที่เราไปบ่นด่า พูดจาเหน็บแนมหรือการที่เราเองใส่ดาบให้เขาเองเกิดความทุกข์ใจเนี่ย กระหน่ำซ้ำเติมไปอีกแทนที่เราจะด้วยยกชูใจเขาขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นณเวลานี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากครับโดยเฉพาะคุณแอร์ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดนะตอนนี้อะไรก็ได้ให้เขาเองอ่ะได้ลงมือหยิบจับหรือทำอะไรมาก่อนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะจริงๆตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ใหม่ๆนะภาพเด็กเนี่ยเขาเองต้องเรียนรู้เหมือนเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของการอาจจะทำงานออนไลน์ไหมหรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวเองนั้น หลุดจาก อดีตหลุดจากตำแหน่งเดิมๆมาเรียนรู้อะไรใหม่ไหมอย่างเงี้ยนะคุณแอร์ก็จะคือ คุณแอร์ในฐานะแฟนเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าต้องให้เขาหลุดจากตรงนี้มาให้ได้ก่อน และกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเพราะตอนนี้สิ่งที่ขาดหายเลยนะ คือกำลังใจครับและผมเชื่อมั่นมากๆนะณเวลาเนี้ยถ้าเกิดเปลี่ยนนะ เปลี่ยนความรู้สึกของแฟนของคุณแอร์ได้นะครับจากตรงเนี้ยมาเป็นตรงนี้ได้ในเร็ววันนะเหรียญตรงเนี้ยไม่ใช่เล็กแค่นี้แน่นอนในอนาคตมันจะขยายวงโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วผมยังเชื่อมั่นว่าด้วยอายุของแฟน คุณแอร์เนี่ยยังทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเยอะมากๆเพราะฉะนั้นโดยรวมเราต้องให้กำลังใจเขาก่อนเพื่อเขาจะได้ออกมาหลุดจากวังวนเดิมๆและออกมาหา อะไรใหม่ๆทำ ตอนนี้อย่าคาดหวังในเรื่องของสภาพคล่องที่ดีขึ้นแบบทันทีมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆแต่ผมเชื่อมั่นมากๆว่าถ้าสองคนนี้นะฮะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เสริมกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วความเติบโตเรื่องเงินทอง ได้ดั่งใจคุณแอร์แน่นอนขอให้โชคดีนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับผม